ค่ะคำถามถัดไปค่ะ จาก Facebook เหมือนกันค่ะ คุณแม่อายุ แปดสิบสาม ปีนะคะ เป็นกระดูกทับเส้นค่ะ ต้องรักษาวิธีไหนบ้างได้บ้างคะ คือท่านบอกผ่าตัดไม่ได้ด้วยนะคะ ค่ะ ไม่ทราบว่าท่านใดมีความรู้เกี่ยวกับกระดูกทับเส้นค่ะ เชิญเลยนะคะ
ยาเม็ดที่หกการโยคะนั่นแหละช่วยได้มากเลยอาจารย์ท่านได้บอกไว้ว่า ผู้ป่วยที่มีอาการกระดูกทับเส้นน่ะ ที่จะต้องไปผ่าตัด พอได้มาเข้าค่ายแล้วก็ได้ปฏิบัติเนี่ยวิธีการต่างๆของแพทย์วิถีธรรมค่ะ โดยที่แบบพอทำไปแล้วก็ไม่ต้องไปผ่าตัดและพี่ก็แนะนำหลายท่านนะคะที่ที่มีอาการแบบนี้ก็ช่วยได้อย่างตัวพี่เองเนี่ยเมื่อก่อนก็ ก่อนที่จะมาเข้าค่าย อ่าประมาณหนึ่งอาทิตย์ก่อนที่จะเข้าค่ายไปนวดสามวันน่ะ แล้วพอมาเข้าค่ายไม่รู้หายไปตอนไหนตั้งแต่นั้นมาไม่เคยไปนวดอีกเลยก็รู้สึกว่ามันจะปวดหลังมาก ลักษณะเดียวกันค่ะไม่ว่าจะ มีปัญหาด้านใดก็ตามการใช้วิธีการโยคะเนี่ยจะช่วยให้อาการต่างๆดีขึ้นมีอยู่เคสหนึ่งนะคะซึ่ง ตอนนั้นไปเข้าค่ายที่ที่กาญจนบุรีค่ะ แล้วเขาก็เป็นเอ่อ เป็นเป็นครูสอนโยคะด้วยนะ แต่พอเรากลางวันเนี่ยเราไป เรื่องเอ่อ เรียนเกี่ยวกับกัวซาน่ะพอกลางคืนเราก็มามากัวซากัน พอกัวซาเสร็จพอตอนเช้าเขาโยคะน่ะ เลือดลมก็ไหลเวียนดีใช่ไหมเส้นเลือดขยายตัวพอทุกอย่างดีขึ้นน่ะแค่บิดตัวเท่านั้นเองไอ้กระดูกที่เขาติดอยู่ตรงด้านหลังที่เขามีปัญหาน่ะมันเข้าที่ได้เลยนะนี่แหละมันเป็นวิธีการที่เราเห็นชัดๆเลยว่าสามารถแก้อาการต่างๆได้ดีมากเลยค่ะอันนี้ที่เห็นกับตัวแล้วก็เป็นเชิงที่ว่าโอ้เราสามารถที่มาบอกได้เลยว่าดีแล้วก็ไม่ต้องไปหาหมอทั้งๆที่เขาเป็นครูสอนโยคะนะคะบางครั้งน่ะมัน การใช้โยคะอย่างเดียวก็ไม่สามารถที่จะหลุดได้ก็ต้องใช้วิธีอื่นเสริมด้วยเช่นกัวซาค่ะนี่ค่ะก็จะได้สองอย่างในการที่จะช่วยได้เพราะถ้าสองวิธีนี้ก็ก็พอสมควรนะเพราะว่าบางครั้งน่ะเขาไม่ได้มาเรียนแพทย์วิถีธรรมก็จะไม่ค่อยเข้าใจอะไรมากมายเนาะต้องมาน้องจิ๊บก็ส่งวิธีการใช้ยาเก้าเม็ดตรงนี้ไปเสริมตรงนั้นเพิ่มก็ได้ค่ะ
ทีนี้อย่างนี้พี่แหม่มโจทย์เนี่ยอายุแปดสิบสามนะแต่ทีนี้พอมันเป็น สื่อสารทางเดียวมันก็ไม่แน่ใจว่าแปดสิบสามท่านสามารถ คือยกแข้งยกขาอะไรยังไงแต่ตอนนี้ค่ะมีผู้ชำนาญการโยคะ <laughs> ค่ะพี่จิ๋วพี่จิ๋วมาพี่จิ๋วเชิญเลยค่ะ
ผู้บำเพ็ญคบคุ้นที่อยู่ที่ที่มาที่นี่พี่นั่งน้อยเราอะแปดสิบสอง และท่านก็ใช้เรื่องของการโยคะเนี่ยเป็นประจำ แล้วเรื่องกระดูกท่านอะยังใส่เข็มขัดชิงแชมป์นะแต่จะยกถึงตัวอย่างถึงความมีวินัยความเพียรของท่านอะ ท่านมาร่วมค่ายครั้งแรกอะท่านล้มกระแทกพื้นนะแต่ท่านยังไม่เข็ดครั้งที่สองมาอีก ท่านบอกว่ามันไม่เป็นไรมันอยู่ท่ามกลางหมู่มิตรสายดีแล้วก็มาค่ายอ่ะได้ได้มาโยคะกันแบบ คือท่านแล้วเราที่เนี่ยหนูหมวยเห็นไหมพี่ตาพี่จิ๋วเนี่ยคือจิ๋วจะต้องรีบโยคะเลยตื่นเช้ามาแล้วกระดูกทับเส้นนี่สบายมากนอนนำนอนทำ เอ่อจะสูงวัยแปดสิบสามเนี่ยก็นอนทำได้ แล้วอะไรที่เสริมรู้ไหม น้ำสมุนไพรในตัว เพราะว่าจิ๋วเคยได้ยินจากผู้เข้าค่ายที่ท่านมาจากเดนมาร์กตอนนี้ท่านไปอยู่ทางอโศกละท่านมาที่สวนสามครั้งแรกพี่จำได้ พี่พี่ท่านก็บอกว่าโอ้ยตั้งแต่ยุคพี่อยู่ที่เดนมาร์กพี่ก็หายกระดูกทับเส้นเลย จำได้เลยอ๋อพี่พี่หายจากเม็ดไหน โยคะนี่แหละกับน้ำสมุนไพรท่านอยู่ที่ทางเดนมาร์กเดนหนาวใช่ไหม จำได้เลยว่าท่านเป็นท่านแรกที่ใช้น้ำสมุนไพรในตัวแล้วก็ต้มแล้วก็ทาน เออแล้วท่านจะปรับสมดุลแบบเนี้ยท่านบอกปีเดียวแหละท่านน่ะแบบไอ้โรคกระดูกทับเส้นของท่านนี่มันก็หายเป็นปลิดทิ้งเลย แต่อันนี้ต้องเพิ่มอยู่กับความต่อเนื่องเพราะการโยคะหรือว่าการที่ใช้น้ำสมุนไพรในตัวไม่ใช่ว่าวันเดียวหาย มันเป็นการด้วยความเพียรแล้วก็ต่อเนื่องแล้วก็มีวินัยสักหน่อยหนึ่งอย่างน้อยวันหนึ่งสิบห้านาทีแล้วเพิ่มไปเต็มที่สี่สิบห้านาทีต่อวันเนี่ยก็ได้ละ สังเกตวันไหนขนาดเราเองอ่ะวันไหนเราไม่ได้โยคะนะ โอ้โหเซลล์ผู้จัดการโดนยึดเลย หยุดเดียวกันจิ๋วก็เช่นเช่นกันว่าถึงแม้แค่เรื่องกระดูกทับเส้นหรือว่าตามข้อต่างๆนั่นแหละที่เรามันไม่ยืดหยุ่นอ่ะมันก็ย่อมโดนยึดโดนเกาะ ดังนั้นสิ่งที่จะช่วยได้ ก็คือนี่แหละคือยาเม็ดที่หกหรือน้ำสมุนไพรในตัวแต่สิ่งที่ได้มากกว่านั้นเรื่องอะไรรู้ไหมใจ ใจที่เป็นประธานของสิ่งทั้งปวงพี่เน่งน้อยบอกว่าอยู่บ้านมันทำแล้วมันไม่เหมือนที่นี่ เพราะอะไรเพราะอยู่ในท่ามกลางหมู่มิตรสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของความพ้นทุกข์แต่นั่นแหละเพราะว่ามาเสริมกำลังใจท่านไง ท่านก็เลยบอกว่าท่านจะมาทุกครั้งแหละเท่าที่มีมาได้ตอนนี้แบบเริ่มบอกว่าเออเออวันที่ไม่มีค่ายเนี่ยป้ามาได้ไหมได้ อ๋อท่านจะให้เรียกพี่ <laughs> พี่มาได้ มาได้ค่ะวันไหนก็ได้ มาแค่เรามากินข้าวด้วยกันนั่นแหละ แล้วก็เสริมกำลังใจซึ่งกันและกัน ล่าสุดนี่ท่านก็อยู่อยู่หลังค่ายตั้งสองวันนะเมื่อวานลูกสาวเพิ่งมารับกลับไป ท่านก็บอกว่าอ๋อเกรงใจลูกสาวแบบว่านะตอนนี้ก็แยกร่างยังไม่ได้ดูขนาดอายุแปดสิบสองแล้วก็แบบยังต้องคอยเป็นที่ ดูแลกับลูกหลานน่ะไม่รู้ว่าท่านห่วงห่วงใยลูกหลานหรือลูกหลานห่วงใยท่าน แต่เอาเป็นว่าก็นี่แหละเป็นพักๆไปอย่างเงี้ยแล้ว เรื่องของกระดูกทับเส้นคือทุกทีท่านต้องใส่ใส่เข็มขัดชิงแชมป์อ่ะเดี๋ยวนี้ก็ชิงบ้างไม่ชิงบ้าง ตอนนี้ก็ดูเอวบางร่างน้อยไป สมชื่อเล่นน้อยวันนี้ท่านไม่ได้เข้ามาไม่งั้นก็จะเห็นท่านมาแปะท่านเป็นนักศึกษาวิชารามขยันเดี๋ยวนี้เข้าโรงเรียนของหนูด้วยนะ ก็เลยเห็นถึงตรงเนี้ยว่าจริงๆเราฝึกให้เป็นธรรมชาติ ธรรมะคือธรรมชาติฝึกทำทุกวันต่อเนื่องแล้วก็จะเห็นผลเพราะว่าศาสตร์แพทย์วิถีธรรมเนาะถ้าเราไม่มีความอดทนเพียรพยายามแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่มีศีลที่ดีเพราะว่าสิ่งที่จะมาควบคู่กันไปก็คือการที่เรามีศีลเท่านั้นแหละที่จะมีปัญญาที่จะทำให้เราตอบได้เองแหละว่าเอออันไหนที่มันเข้ากับเราสมดุลที่สุด และจากนั้นเนี่ยโอ้โหท่านไม่ต้องถามใครท่านทำที่ตนและจากนั้นจะช่วยกันบอกต่อได้อีกด้วยครั้งนี้เห็นเห็นเห็นแววลูกสาวมารับนี่ตอนนี้ยิ้มและ เริ่มแบบว่าทำน้ำผักผลไม้ปั่นมาให้คุณแม่คุณแม่ค่ะคุณแม่ก็เลยมาพี่จิ๋วพี่จิ๋วกินด้วยพี่จิ๋วพี่จิ๋วเลิกกินน้ำผักผลไม้ปั่นอ่ะพี่จิ๋วก็ต้องกิน ช่วงนี้ดูแลเป็นพิเศษไงไอ้เรื่องหัวเข่าที่พี่ล้มไปใช่ไหมมันพอเราไม่กินของหวานเลยแม้แต่ผลไม้รสหวานอ่ะโอ้โหหนองหายเร็วมากเลยหนูหมวย อืมก็เลยบอกว่าทุกอย่างมันเกี่ยวเนื่องสืบเนื่องกันหมด พี่กำลังจะบอกว่าโรคทุกโรคอ่ะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ว่าจะประสบอุบัติเหตุ หรือมีโรคที่จะขึ้นมาเจ็บป่วย มันล้วนแล้วแต่เป็นวิบากกรรมที่เราเคยทำมา ถ้าเรายินดีชดใช้วิบากกรรม นั่นแหละ เราก็จะยินดีกับทุกๆสถานการณ์ไม่ว่า ตกทุกข์ลำบากระกรรมแค่ไหนเจอเหตุการณ์ร้ายแค่ไหนเจอโรคร้ายแค่ไหน เราก็มีใจที่จะยินดีชดใช้วิบาก ใช่ไหมแค่สองอย่างเองวิบากกรรมกับสมดุลร้อนเย็นโอ้ย เรามีศีลมากำกับ แล้วทุกข์มันมันจะอยู่ได้ยังไงอ่ะเราก็สุข ทุกข์ได้ทุกสถานการณ์หนูหมวยจ้ะ ประมาณนี้
วันนี้โอ้โหเม็ดของโยคะเนี่ยทำให้วันนี้นะพี่แหม่มน้องกุ้งหมวยนี่นะเกือบครึ่งปีแล้วไม่ได้กดจุดเลย <laughs> คือมัน ทำนู่นทำนี่ไม่ได้กดเดี๋ยวคืนนี้ต้องกดจุดแล้วแหละฟังอย่างนี้แล้วโอ้ไม่ไหวแล้วรู้สึกลมปราณติดขัดนั่งทั้งวันนั่งทั้งวัน
เฮ้ย ทำตอนไหนก็ได้ นั่นแหละเออพี่ตาไม่มีเวลาทำตอนเช้าอ่ะแกก็มากดตอนเย็นน่ะ
พี่หมวยคะ
นั่งกดไปเลยตอนเย็นอืม แต่พี่ว่าเสริมด้วย marching นี่ก็ดีนะจากพี่ที่แบบที่เราค่ายแต่ละครั้งหรือที่อาจารย์ให้บอกว่าเออมี marching ทุกๆช่วงเวลาพี่ว่าดีมากเลยนะเนี่ยเห็นผู้เข้าค่ายเนี่ยท่านก็ยกขาสูงได้ทุกๆรอบที่จะมีเพิ่มขึ้นมาขึ้นมาจนวันสุดท้ายโอ้โหยกขาสูงกันเป็นแถว พี่ว่าอันนี้ก็ทำให้เราได้ปรับเปลี่ยนอิริยาบถแล้วมันก็มีทั้งแบบเอ่อออกกำลังกายแบบช้ากับแบบเร็วมันก็กระตุ้นกระปรี้กระเปร่าดี เนาะ ไงเริ่มกดจุด
ค่ะวันนี้เราก็มาออกกำลังกายกันนะคะค่ะก็มาพร้อมกับค่ายเรานะคะตอนเช้านะตีสี่ครึ่งใช่ไหมคะค่ะโดยประมาณค่ะ ค่ะเชิญน้องกุ้งค่ะ
ค่ะพี่หมวยจะบอกว่า แม่ค่ะพอเข้าค่ายเสร็จอะค่ะ สิ่งหนึ่งที่แม่แบบนำริ้วเลยนะคะก็เม็ดหกเนี่ยค่ะ แม่บอกว่าพอกดแล้วอะเออแข้งขาอะไรที่มันไม่ค่อยดีที่มันเดินแล้วมันติดมันขัดมันปวดอะค่ะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ มัชชิ่งเหมือนกันนะคะที่พี่จิ๋วบอกอะค่ะแรกๆนะคะพอยกมือซ้ายแม่ก็ขาขาซ้ายพอยกมือขวาแม่ก็ขาขวา <laughs> ก็มีคนบอกว่าแม่ยกผิดแม่ก็มาทำให้ดูแม่ผิดยังไงแล้วแม่ก็ยกบอกอ๋อผิดจริงๆเพราะว่าขาขากับมือแม่ไปพร้อมๆกันอะแต่แม่ไม่รู้ตัวค่ะแต่พอ ด้วยด้วยโยคะกับมัชชิ่งอะค่ะทำให้ดีขึ้นนะคะแล้วแล้วแม่ก็ชอบนะคะทำทุกวันบอกว่าทำแล้วตัวนี่แบบดีขึ้นส่วนมัชชิ่งอะค่ะเห็นผลนะคะคือกุ้งไม่ได้ทำนะคะพ่อบ้านทำปรากฏว่าแต่ก่อนกุ้งไปเดินกับพ่อบ้านเนี่ยกุ้งจะเป็นคนเดินได้เก่งมากแต่พอหลังจากช่วงภาวะสองปีให้หลังเนี่ยไม่ค่อยได้ออกจากบ้านปรากฏพอออกแล้วไปเดินด้วยกันพ่อบ้านเนี่ยมัชชิ่งทุกวันนะคะวันหนึ่งประมาณอย่างต่ำสิบห้านาที ปรากฏว่าเราเดินแล้วเรานั่งหอบแค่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  เราบอกเราเหนื่อยมากพ่อบ้านบอกว่าเขายังไม่เหนื่อยก็เนี่ยค่ะก็เลยบอกว่ามันเป็นผลของมัชชิ่งอะค่ะคือเป็นการออกกำลังกายที่ไม่ทำร้ายร่างกายจนเกินไปอะค่ะแล้วก็ง่ายๆอย่างง่ายๆนะคะพวกเรานั่งกันอยู่อย่างเงี้ยเราก็กดจุดเหอกู่ได้แล้วอะค่ะ ค่ะสาธุค่ะ